ไปแล้วไปแล้ว นู่นนู่นนู่น นู่น ลงไปนี่ครับ ตรงนู้นจะมีต้นมะม่วง ต้นกระแต แต่ตรงไปนี่ ข้างล่างนู้นจะเป็น
ท้อง
คลองน้ำร่องน้ำนะครับ ตัวกินดอกมันครับผม ตัวเพียบเลย ไปครับตามดูครับผม นี่
อืม
ตัวอ่อน
บินเข้าบินออกเลย นั่นแหละเดี๋ยวถ่ายตรงโน้นเลยบินเข้าบินออกเลย
นี่ครับพี่น้อง ตัวผึ้งครับบินออกหากินเป็นสายเลยครับนี่ ออกมาจากนี่นะครับตอนแรกไม่เห็นรังนะครับเห็นแต่ตัวมัน พอมองเข้าไป นี่ครับรังอยู่ตรงนี้ ไปดูใกล้ๆครับผม จากดูตัวกินดอกมันข้างบนนะครับ โอ้โห เกาะต้นอะไรนี่ เกาะต้นมะเหลี่ยม แถวบ้านเรียกอะไรนะ
ลูกคะน้า
ภาคกลางเรียกลูกคะน้านะครับ แถวบ้านผมเรียกต้นมะเหลี่ยม โอ้ ใหญ่ครับผม โอ้โห
มีตัวเยอะนะ
สุดๆ นี่ครับ ตัวหนาตึบเลย แก่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แก่ไม่แก่ก็ต้องตีครับผม เดี๋ยว เราจะไปหาอีก เราจะไปหาอีกจุดหนึ่งแต่จุดนี้รังนี้เดี๋ยวไว้ สวัสดีครับผม ช่องพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงครับ ก็ ออกมาหาผึ้งครับผมวันนี้
ทำไมไม่
ดีไม่ได้ออกนานครับประมาณเป็นเดือนเดือนกว่าครับ พอดีเกิดอุบัติเหตุทาง มอไซค์นิดหน่อยเจ็บเข่าครับ เข่าข้างซ้าย ก็เลยไม่ได้ออกหาแล้วก็ ไม่ได้ออกทำคลิปเลยไปตกปลาไปนั่งตกปลาก็พอได้กินครับก็ไม่ได้ทำคลิป ลงให้ดูนะครับผม วันนี้ก็เลยออก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เดือนพฤศจิกาวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกา2565นะครับ ช่วงเช้าไปขายของ พอตกบ่ายมา ว่าจะออกขายของเขามี ที่บ้านที่เราจะไปลงตลาดนัดเขามีงาน บุญกฐิน ก็เลยไม่ได้ไปนะครับก็เลยออกมาหาผึ้งออกมาถึงหมายก็ประมาณบ่ายกว่า ก็มาเจอ ผึ้ง กินดอกมันครับผม กินน้ำหวานดอกมัน ทั้งน้ำหวานแล้วก็เกสรนะครับประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 โมงนี่ครับ เราเจอไว้แต่ว่ามันยังไม่ตี เลยไปหาหมายอื่นก่อน เผื่อจะเจออีกสักรังก็ไม่เจอนะครับก็เลยกลับมาตีตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งครับตอนนี้ เดี๋ยวทำครบ ไปตี เดี๋ยวทำครบแล้วไปเจอกันที่ รังผึ้งเลยครับ ไปครับผม สวัสดีใต้ต้นผึ้งครับผม ต้นไม่สูงนะครับแต่ว่า ประมาณกี่เมตรเนี่ย6 เมตรนี่แหละครับ6-7 เมตรนี่แหละ อันนี้เรายืนอยู่ ต้นไม้มันจะอยู่ต่ำกว่าเรานะครับ เรายืนอยู่บนเนิน ตรงนั้นจะเป็นห้วยครับ ผึ้งจะขึ้นไปหากินอยู่ ป่ามัน นะครับรัง ดูหัวน้ำน่าจะอุ่มๆอยู่ครับถ้ามีน้ำนะครับ ปัญหาของเราก็คือว่า ทอยก็ไม่ได้เอามา ต้องกระดึบขึ้นไปนี่ครับ กระดึบขึ้นไปตลอด ตรงนู้นก็กระดึบครับกระดึบขึ้นไป รังผึ้ง ใหญ่อยู่ครับ ปัญหาก็คือว่าเราเจ็บเข่าครับ ปัญหาใหญ่ของเรา ลองดูครับผม ไปครับ เจอกันข้างบน
ตั้งเนี่ย
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ 4:14 น.แล้วครับ ปีนขึ้นไปรอบนึงนะครับแต่ว่า ขึ้นไม่ถึงนะครับเพราะว่าช่วงที่เรากระดึบ จากไอ้กิ่งที่มันยื่นเนี่ยครับมันไกลมันเป็นช่วงที่ยาว เราไปหมดแรงตรง เกือบจะถึง กิ่งที่จะ ถึงรังผึ้งนะครับ หมดแรงเพราะว่า หนึ่ง เจ็บเข่า หนีบต้นไม้ แรงไม่ได้ สองก็คือห่างนานเป็นเดือนกว่าครับ กำลังไม่มี แก่แล้วด้วยครับ ผึ้งก็โดนควันไปหน่อยแล้วว่าจะ ถ้าติด ทอยมาด้วยสัก 3-4 ตัวนี่สบายเลยครับ ก็เลยลงมาก่อน หาวิธีก่อน พอดีติด สายเบลมาด้วยครับ สายเบล เลยจะเอา กิ่งไม้เนี่ยไปมัด ให้สูงที่สุดเพื่อที่จะ ทุ่นแรงเรา มัดให้ติดกับต้นไม้แล้วเราก็ เหยียบขึ้นไปครับ ไปครับเดี๋ยว 4:14 น. 15 นาทีแล้วครับ เหนื่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกรอบนึงครับผม หนามครับพี่น้องครับ รังใหญ่ครับ หัวน้ำครับผม ชมหัวน้ำหน่อย จะระเบียบไมค์ก่อน ดูจะชัดหรือเปล่านะครับ ชมหัวน้ำครับผม โอ้ หัวน้ำสุดยอดครับ สุด นี่ครับ ขอหมดนะครับ รังก็ขอเลยครับผม เผื่อได้ค่าน้ำมันนะครับ ขอนะครับ ครับตัวอ่อนครับ โอ้ ตอดแล้วตอดแล้ว คนน้อยยอมแพ้ผึ้ง เริ่มต่อยครับพี่น้อง เริ่มต่อยเริ่มต่อย เกสรไม่มีเลยครับ มองไม่เห็นแล้ว หัวน้ำครับ สวยครับผม น้ำหวานดอก การน้ำหวานดอกมันนะครับ ออกไปออกไปไม่เอา ออกไป นะครับ ไปครับผม ครับก็อย่าลืมนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับช่องพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงครับผม นี่ก็ หลังนี้ก็ในรอบ น่าจะเป็นเดือนครับ เหนื่อยมากครับผมไปครับ ถอดแล้วถอดแล้ว ครับผมก็ หัวน้ำประมาณ เกือบ8 ขีดครับ ได้ไม่น่าจะถึงขวดครับ ครับถึงบ้านเรียบร้อยครับผม ก็คลิปนี้คงลาแค่นี้ครับตอนนี้ก็น่าจะ6 โมงกว่า หัวน้ำได้ประมาณ 7-8 ขีดเนี่ยครับ ไม่ได้ออกนานครับผม คลิปนี้ลาแค่นี้ครับยังไงก็รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับช่องพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงครับผมนานๆได้ออกไปทำคลิป เจ็บเข่าครับคลิปนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับผม